ปกติแล้วนะครับปูนขาวที่นำมาใช้ในเรื่องของการเกษตรเนี่ยมีค่อนข้างจะหลากหลายวัตถุประสงค์แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย ซึ่งวันนี้เราก็มีเทคนิคดีๆอีกเทคนิคหนึ่งนะครับคือการใช้น้ำที่แช่ปูนขาวมาใช้ในการรักษาโรคพืช ซึ่งมีปัญหามาจากเชื้อราสำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำเปล่าใส่ภาชนะมาแล้วนะครับน้ำเปล่า 5 ลิตรให้เราเทปูนขาวเนี่ยลงไปในน้ำเลย ปูนขาวใช้ 1 กิโลจากนั้นเราก็จะใช้ไม้คนคนให้ปูนขาวละลายกับน้ำก่อน หลังจากที่เราคนเสร็จขั้นตอนต่อไปคือเราจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับให้น้ำปูนขาวเนี่ยตกตะกอนก่อน ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงก่อนที่เราจะนำไปใช้งานได้ ตัวอย่างน้ำปูนขาวที่พร้อมใช้งานเขาจะตกตะกอนแล้วก็จะเหลือส่วนที่เป็นน้ำใสๆเนี่ยอยู่ด้านบน เราจะเอาน้ำส่วนนี้นะครับไปใช้ในการรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อราให้กับพืช ซึ่งน้ำปูนขาวที่เราทำในวันนี้นะครับเราจะไม่มีการผสมน้ำอีก ในการฉีดพ่นนะครับเราจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มให้ทั่วทั้งกระถางเลย ซึ่งคุณสมบัติของปูนขาวเนี่ยก็จะสามารถที่จะดูดความชื้น แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแห้งสามารถทำเป็นฟิล์ม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคพืชได้ง่าย ตัวนี้จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการรักษาโรคนะครับการลดการเกิดของโรคที่เกิดกับพืชผักของเราได้ดี สามารถที่จะใช้ได้ผลจริง เทคนิคการใช้น้ำปูนขาวรักษาโรคพืชเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ